ทำแต่บัตรจริงดิ บัตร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 ตลอดไปฮ่า and บัตร and บัตร and บัตรคือจะบัตรอย่างเดียวเลยเหรอ มันจะบัตรเกิน โอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ว้าว แก มันมีจริงหมอเหรอหุย detail เขาเยอะมากเลยทุกคนกันมาเล่นบาร์บี้เขามี cushion มีพงพับมาให้แบบนี้น่ารักมากทุกคนแล้วก็ข้างในเป็นสีแบบ is บาร์บี้ของจริง หูยอันนี้ธรรมชาติมากอ่ะ <gasps> อันนี้ซื้ออีกแล้ว อันนี้ซื้ออีกแล้ว คือพี่เมสีเขาค่อนข้างจะแบบแน่นนะครับทุกคนนะ โอ้ยโอ้ยนี่สวย คือ laglace เท่ากับบัตรเกินทดสอบการกันน้ำที่แบบโหดสุดๆไปเลย ฉีดระยะ100 หลาทุกคนดูใกล้ ถ้าไม่ทำมาให้เร็วกว่านี้ ฉันจะเปลี่ยนค่ายแล้วนะ ฉันพูดเลย ฉันไม่สามารถใช้คอนซีลเลอร์ตัวไหนได้อีกแล้ว พุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีทุกคนสวัสดีมนสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับทุกคน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วคำถามเดียวเลยคือ อะไรอยู่ในนี้ อีกคำถามหนึ่งคือ ไม่มีเงินซื้อแล้วนะ
เขาจะไม่มีเงินซื้อกินแล้วนะพี่ไอติม
เข้าใจไหมเจ้า laglace ออกใหม่ออกไวเกิน ก็ซื้อมาเยอะมากเลย <laughs> คือบอกก่อนนะว่า อันเนี้ยเคยรีวิวแล้ว อันเนี้ยเข้าใจได้ แต่อันเนี้ยหนึ่งแล้วนะ คืออะไร เนี่ย อันเนี้ยคืออะไร เดเอซิมเดฟูดูเดฮึงเก cushion laglace ทำ cushion หรอ อ่านพร้อมกัน laglace Baby White Cushion Blush Baby in Love
ความใฝ่ฝันของฉันคือลากาทำ cushion
สักที และอันเนี้ยคืออะไรเหมือนกัน เป็นสีฟ้าๆนะครับทุกคน เขียนว่า laglace Baby White Powder Blush Baby in Love นะครับทุกคนนะ ก็ cushion ก่อนเลยจ้ะ ฉันยอมล้างหน้าใหม่ได้ฉันใช้ cushion แพ็กเกจเขาตัวนี้มันเหมือนเป็นลายเหมือนกางเกงยีนนะครับทุกคนนะ สวมกางเกงยีนเก่าๆ ตัว199เดี๋ยวเปิดไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนนะ ว้าว เป็น XOXO นะครับทุกคนก็คือแบบเหมือนจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า Sugar Chic Sugar Sugar Rune เอามาดูแพ็กเกจกันดีกว่า แก มันมีจริงหมอเหรอ ดูดิ มันมีจริงหมออ่ะดึงเลยครับ เปิดปุ๊บ ปุ๊บ แปะ บับ โอ้ย I'm a Barbie girl it's a happy world เขามี cushion มีพงพับมาให้แบบนี้น่ารักมากทุกคน แล้วก็ข้างในเป็นสีแบบ is Barbie ของจริง เป็นพับแบบเป็น cushion ที่เป็นออกเนื้อสีแบบชมพูชมพูนะครับทุกคนแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเนื้ออย่างนี้หรอ ตื่นเต้นจิ้มไปเลยวิเนื้อสีชมพูชมพูนะครับทุกคนแบบนี้ก็คือทาไปมันจะกลายเป็นสีคนใช่ไหมหมายถึงว่า สีรองพื้นเหรอ ปึ๊บ เอา เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาเฮ้ยเป็นสีชมพูเหมือนเดิม แล้วตะกี้ที่ดีใจไป ตื่นเต้น คืออะไรนะ ตะกี้ที่ดีใจไปคืออะไรอะก็คือไม่มีจริงหมอเหรออ๋อเป็น cushion แบบนี้เหรอก็คือแบบลักษณะแบบกดๆนะครับทุกคนเป็นเหมือนเนื้อ cushion แล้วกันเนาะนี่ กด ฉันก็คิดว่าเป็น cushion แบบนั้นก็คือยังอยู่ในลายของการทำ blush สีอยู่ใช่ไหมคำตอบคือใช่อ๋อลองดูแล้วกันคือ pigment สีเขาค่อนข้างจะแบบแน่นนะครับทุกคนนะ finish ตัวนี้เนี่ยจะเป็น feel แบบที่ดูแตกต่างกันนะครับทุกคนกับตัวครีมนะทุกคนนะตัวนี้จะมีความเป็นผิวกว่านะครับก็คือมีความแบบสีชัดแบบนี้เลยอันนี้ให้ดูแบบว่าลองสีชัดนะยังไม่ได้มีการเกลี่ยใดทั้งสิ้นนะครับทุกคนนะ นี่ ซึ่งเนื้อเขาจะเป็นแบบเนื้อประมาณนี้นะครับทุกคนกดๆไปก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยติดออกมาอย่างนี้เลยคือ pigment สีค่อนข้างแน่นนะครับทุกคนนะก็ต้องอาจจะเบามือนิดนึงแต่ว่าเอาจริงๆถ้าเกิดเราเกลี่ยดีๆถ้าเราไม่ได้จิ้มเยอะมากคิดว่าเป็น cushion ทำไมโง่จังวะเดี๋ยวนี้เราชอบทำไมรู้ปะคือพอเราลงเยอะๆใช่ป่ะทุกคนเราก็จะเป็น feel แบบเอา cushion อะมาตบทับอีกทีนึง cushion กูอยู่ไหนใครขโมย cushion ฉันไปอะเฮ้ยแรงเกินนะเนี่ย
นั่งอยู่คนเดียวมาไปตอนไหนอะ
เฮ้ยทุกคน cushion หาย
A few moments later.
โอ้โหโคตรจะโง่เลยทุกคนเอาไปลองขาตั้งกล้องอยู่เอาไปลองขาตั้งกล้องอยู่หาเป็นโอ้โห2 วันอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้อย่าโทษตัวเองแต่ไม่เป็นไรใครขโมย cushion ฉันไปอะเฮ้ยแรงเกินนะเนี่ย ทุกคนแต่ก็ใช้วิธีการแบบสมมติว่าลงอย่างนี้ใช่ไหมแต่จะใช้วิธีการแบบใช้พับไงทุกคนกดหนึ่งรอบใช่ป่ะแบบเนี้ยนี่นะเป็น cushion นะแล้วก็ตบใส่มือ แล้วก็กดเข้าไปผิวจะสวยมากให้คนลงหนาเผื่อๆไปเลยนะดูนะ นี่แค่นี้ นี่เห็นไหมแล้วเวลาคนเหงื่อออกหรือว่ารองพื้นเริ่มแบบ texture ที่ดูเป็นเหงื่อๆทุกคนมันจะมีความสวยนะครับ นี่เขาเรียกว่าเป็นแบบ blush เนื้อ cushion ละกันนะครับทุกคนนะก็ใช้วิธีการ warm ก่อน warm ตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆลงนะครับทุกคนนะมันก็จะได้สีที่ค่อนข้างน่ารักวิสีน่ารักมาก นี่ อ๋อเนื้อ texture เขาจะดูแบบฉ่ำๆนะครับทุกคนนะแบบ feel เนื้อน้ำๆฉ่ำๆเห็นป่ะเนี่ย tap ๆไปเนี่ยคือติดเลยก็จะเป็น texture ที่ดูแตกต่างนะครับทุกคนก็ดูฉ่ำๆแบบนี้เลย แต่ถามว่ามันต่างกับตัวเนื้อครีมมากไหมมันก็ให้ finish ที่ผิวที่กึ่งๆมีความกึ่งๆใกล้เคียงเหมือนกันนะทุกคนนะเพียงแต่ว่าตัวนี้จะดูเป็นผิวกว่าผิวเลยอ่ะคืออย่างตัวครีมตัวเนี้ยจริงๆฉันก็ใช้อยู่นะตัวครีมอ่ะเนี่ยอย่างครีมตัวเนี้ยทุกคนเวลาใช้ใช่ป่ะมันก็จะมีความแบบมีความเป็นเนื้อครีมเนาะซึ่งตัวเนี้ยจะดูเป็นผิวกว่าแล้วดูแบบมีความธรรมชาติกว่านะครับแล้วก็ให้ความ glow กับผิวประมาณหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน นี่ อันนี้คือรู้เลยว่าเป็นแบบ สวัสดีค่ะแม่ นี่ ส่วนอีกหนึ่งตัวตัวนี้เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนว่ามันคืออะไรถามว่าผิดหวังไหมจริงๆก็ไม่ได้ผิดหวังขนาดนะแต่แค่รู้สึกว่าตอนนี้มันเป็น blush blush and blush and blush and blush คือจะ blush อย่างเดียวเลยเหรอใช่ปะถ้าเกิดแบบมันมีคาดหวังว่า cushion มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือรองพื้นมาอะไรโอ้โหแต่ตอนเนี้ยมันจะ blush เกินคือ laglace เท่ากับ blush เกินไม่แบบปุ๊บมาอีกหนึ่งสี black ดำมาปุ๊บมีสีส้มชมพูเหลืองปุ๊บมีตัวนี้อีกปุ๊บคือจะ blush อย่างเดียวคือ laglace จะมี blush อย่างเดียวเลย อ่ะตัวนี้นะครับทุกคนแพ็กเกจเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ต้องไม่แน่ใจว่ามันฉีกได้ไหมนะมันเป็นเหมือนตะเข็บแบบให้ฉีกๆตรงนี้นะครับทุกคน 1 2 3ปึ๊บ อ๋อมันขาดตรงนี้ขอโทษที นี่คืออะไรอ่ะอุ้ย detail เขาเยอะมากเลยทุกคนอย่างกับเล่นบาร์บี้นะอันนี้คือน่าจะเป็นแบบฝุ่นนะครับทุกคนนะอันนี้เป็นสีฟ้าชมพูวิซ่าเข้ากับชุดเราเลยอ่ะ มันคือ blush แบบฝุ่นแล้วที่ต้องตกใจคือแปรงอันนี้เหมือนไอตัวตุ๊กตาที่มีขนๆแบบสีๆแบบเนี้ยเฮ้ยแบบฝุ่นจริงๆก็แอบอยากได้นะเพราะว่ารู้ปะสีของ laglace มีความน่ารักประมาณนึงเลยที่ตั้งชอบมากๆคือมีความน่ารักมากอ่ะทุกคนมาลองแบบฝุ่นกันมากนะคะว่าฝุ่นจะเป็นแบบไหนนะครับนี่ถามว่าแก้มอ่ะสวยนะมันดูเนียนไปเลยอ่ะทุกคนจริงอันนี้คือให้ดูสีชัดๆนะแกอ่ะอันนี้ก็คือเป็น detail เป็นประมาณฝุ่นนะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะลอง swatch ให้ดูที่มือแล้วกันนะว่ามันสีประมาณไหนนะครับทุกคนว่านี่ประมาณนี้รู้สึกว่านี้มันต้องดีวะรู้สึกว่านี้มันสวยอ่ะเดี๋ยวลองดูนะทุกคนนะอ่ะ นี่น้องติดที่จมูกเลย
หนูจะมีหนูอะไรลูกตั้งที่หนูว่าหนูจะบอกปิ๊กกันนะ
ปัดไว้ก่อนหนึ่งรอบนะสมมติปึ๊บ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 
ปึ๊บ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 
อันนี้สวยอ่ะอันนี้บอกใครได้บ้างอ่ะหูยอันนี้ซื้ออีกแล้วอันนี้ซื้ออีกแล้วอันนี้ธรรมชาติมากอ่ะ โอ้ยโหอันนี้สวยแบบฝุ่นสวยมากดู แล้วบิวเพิ่มได้นะดูดิบิวเพิ่มได้เรื่อยๆแบบฝุ่นสวยมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะครับความแตกต่างระหว่างฝั่งนี้ที่เป็น cushion นะครับทุกคน และฝั่งที่เป็นน้อง blush แบบฝุ่นนะครับทุกคนนะ เอาอย่างแรกเลยนะทุกคนนะชอบแบบฝุ่นมากแบบฝุ่นคือสวยเลยอ่ะแบบสีมันละมุนไปหมดเลยคือไม่หนักเกินไปไม่หนาเกินไปอะไรเงี้ยแต่ฝั่งนี้ก็ให้ finish ที่ดูฉ่ำเงาดูแบบคือถ้าเกิดคุณลงแบบพวก feel เหมือนแบบคอนซีลเลอร์ laglace ไปแล้วอย่างเงี้ยทุกคนหรือลงพวก base ของเขาไปแล้วเสร็จปุ๊บใช่ปะคุณใช้ cushion ลงฝั่งนี้ปุ๊บมันจะมีความเงาเงาผิวแบบอันนี้ครับอันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าวันนี้ฉันต้องการแบบใสๆแบบ feel อ่ะนึกถึงใครพิมถาโยชิใครอีก Superthankky อย่างเงี้ย ได้ก็ต้องตัวนี้จะให้ผิวที่ดูแบบดูดิมึงคือมันแบบมึงยิ่งลงยิ่งสวยแล้วผิวดูเนียนมากเลยอ๋อรู้แล้วความแตกต่างของ cushion อันนี้คืออะไรฉันรู้สึกว่าฝั่ง cushion เนี่ยมันสามารถเบลอรูขุมขนได้ประมาณหนึ่งด้วยนะครับทุกคนนะแต่รู้สึกว่ามันแบบมันเหมือนมีความเติมเต็มพวกรูขุมขนเล็กๆด้วยนะครับให้ผิวดูแบบเนียนมากๆฝั่งเนี้ยจะดูเป็นผิวแบบมากๆเลยทุกคนฝั่งนี้สวยจริงๆว่ะไม่ได้เชียร์ฝั่งไหนออกนอกหน้านอกตาเลยนะอันนี้คือแบบเป็นกลางอ่ะ ไม่ได้เชียร์ฝั่งไหนออกนอกหน้านอกตาหูยอันนี้ซื้ออีกแล้วอันนี้ซื้ออีกแล้ว โอ้ โอ้นี่สวยแบบฝุ่นสวยมากเป็นกลางอ่ะ
เป็นกลาง
แต่ถ้าถามว่าต้องเลือกระหว่างตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วก็น้องบัตรตัวนี้เห็นไหมล่ะบัตรเยอะเหลือเกินอ่ะหนูแทงเลือกเป็นตัวนี้นะรู้สึกว่าหนึ่งผิวดูเป็นผิวจริงๆธรรมชาติมากเลยทุกคนแล้วก็ถ้าใช้คู่กับเดี๋ยวนี้ตังก็ใช้คอนซีลเลอร์ laglace อย่างเดียวเลยนะใช้แค่คอนซีลเลอร์เบอร์1ทางหน้าแล้วก็เบอร์0ใต้ตานะครับทุกคนนะก็รู้สึกว่าการลงแป้งฝุ่นทำให้ผิวหน้าต้องดูแบบอ่ะเราปิดหน้าให้ดูฝั่งนี้ เห็นปะดูใสๆเดี๋ยวส่วนฝั่งนี้จะมีความแบบขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีความฉ่ำๆเงาๆนะครับทุกคนซึ่งอันนี้ถ้าเกิดเราบิวน้อยกว่านี้ก็จะมีความที่ดูแบบเป็นผิวยิ่งกว่านี้นะครับทุกคนประมาณนี้เลยทุกคนคิดว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเราจะถ่ายผ่านกล้อง iPhone ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับว่าผิวผ่านกล้อง iPhone เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนจะได้เห็นผิวอันนี้ก็ผิวผ่านกล้อง iPhone นะครับทุกคนนะทุกคนจะเห็นว่าฝั่งนี้เห็นปะมันน่ารักมากเลยอ่ะใครจะมีความเข้มกว่านิดนึงแต่อาจจะเป็นเพราะตั้งบิวเยอะด้วยนะครับทุกคนนะก็จะมีความแบบจะดูเนียนๆนิดนึงดูเหมือนแบบเบลอๆรูขุมขนนิดนึงฝั่งนี้จะดูธรรมชาติมากฝั่งนี้คือโยชิฝั่งนี้คือพิมถาฝั่งนี้คือ Superthankky ได้ ฉันจะขอทดสอบการโดนน้ำนิดนึงนะครับทุกคนซึ่งเราจะใช้เป็นสเปรย์เนี่ยลองฉีดไปที่ผิวนะครับว่ามีฝั่งไหนไหลหรือเปล่านะครับฝั่งนั้นเริ่มเลยนะทดสอบการกันน้ำที่แบบโหดสุดๆไปเลย ฉีดระยะ100 หลาทุกคนดูใกล้ถ้าสังเกตจริงๆฝั่งนี้ดูผิวเนียนมากเลยทุกคนนะต้องรู้สึกว่ามันเบลอได้ดีมากๆไม่มีอะไรไหลเลยนะครับทุกคนทุกคนยุ่งอย่างยังเป็นน้ำๆอยู่เห็นปะแต่ฝั่งนี้ที่เป็นผิวจริงๆที่รู้สึกว่าต้องชอบนะ ไหลปะ ฝั่งนี้ก็ไม่ไหลเลยว่ะแล้วฝั่งนี้โดนน้ำดูดิยิ่งสวยเอาทุกคนนะเดี๋ยวจะลองซับดูนะครับทุกคนว่าผิวมันยังสวยอยู่ไหมนะครับฝั่ง cushion นี่ไม่ต้องห่วงเลยคือกันน้ำ 100% นะครับฝั่งนี้เมื่อเช็ดออกไปแล้วนะครับทุกคนนะถามว่าไม่หลุดไหมมีสีชมพูหลุดออกมาบ้างเล็กน้อยนะครับทุกคนเล็กน้อยจริงๆส่วนฝั่งนี้ไม่ต้องสืบนะครับถามว่าสีติดไหมสีติดแน่นอนออกมาแน่นอนแต่ว่ามีสีติดออกมานิดนึงเห็นปะแต่ว่าน้องข้างจะแบบดูเป็นผิวมากๆเมื่อโดนน้ำนะครับทุกคนนะดูดิ เนี่ยผิวสวยจริงๆนะอันนี้ตั้งให้เลยเต็ม10คะแนนนะครับฝั่งนี้ตั้งให้ 8.5 ละกันอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะถึงแม้ว่าจะผิดหวังกับการใช้ได้ cushion เหลือเกินแต่ฝั่งนี้ดูเป็นผิวตัวนี้ตั้งให้10เลยแต่ชอบมากชอบมากๆเลยอันนี้คือแบบสามารถทาแบบระหว่างวันได้เลยอ่ะทุกคนมากับน้องบัตรที่เป็นแบบสีฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนไปนะครับทุกคนเพื่อความที่แบบว่าเฮ้ยพี่แตงบิวเยอะบิวน้อยไปเดี๋ยวฉันจะลองเอาแบบว่าเจ้าตัว cushion เนี่ยอ่อนๆเลยอ่ะจะสามารถไหมนะครับทุกคนนะนี่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองบิวฝั่งนี้แล้วกันนะสมมตินี่เป็นผิวตรงนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเห็นปะก็สีไม่ได้แตกต่างกันมากนะทุกคนคือมันจะมีความต่างกันตรงที่ว่าฝั่งนี้มันอ่อนกว่าฝั่งนี้มันจะดูเข้มกว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยค่อนข้างชอบฝั่งนี้นะทุกคนทุกคนที่ซื้อแล้วชอบฝั่งไหนบ้างลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับทุกคนนะสัญญาเลยว่า laglace ออกตัวไหนมาฉันจะทำให้เร็วที่สุดไวที่สุดและจะขอ laglace อย่างเดียวตอนแพ็คให้เฟรนช์ฟรายแพ็คนะได้ปะให้เฟรนช์ฟรายแพ็คนะได้ปะเรียนแพ็คให้หน่อยรอเล่นก็ฝากด้วยนะครับทุกคนสำหรับแบรนด์ laglace นะครับทุกคนที่ออกมาดีมากๆแล้วก็ยังคงเรียกร้องสิทธิ์นะคอนซีลเลอร์ตัวนี้ฉันขอพูดก่อนนิดนึงถ้าไม่ทำมาให้เร็วกว่านี้ฉันจะเปลี่ยนค่ายแล้วนะฉันพูดเลยฉันไม่สามารถใช้คอนซีลเลอร์ตัวไหนได้อีกแล้ว ฝากทุกคนกด subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะว่าชอบบัตรฝั่งไหนมากกว่ากันระหว่าง1กับ2นะครับหรือ2กับ1หรือ1กับ1กันแล้วแต่เลยบ๊ายบาย